ป่ามีหู
โอ้ยบอกคนส่งบอโทรหาใครเอาไปฝากกีตาร์แต่พวกเราคนนั้นงงหมดแล้วตีของยูริกับของบอส
ยังไงแม่
วันนี้พิซซ่าค่ะ
กลับไปบอกเขาดี
โทรไปบอกก่อน มีอะไรหรือเปล่าหรืออีกอะไรหรือยัง โอเคยัง เจ๊แสบนอนกินผู้เดียวบึมบัมบึมบัมนะอยู่สี่คน
อ่ะแล้วหิวเขา
โอ้โทรผิดโทรหาบอสทำไม มาลงคงเป็น
แม่ไอ้เสือที่แก่มันจะใส่อยู่นี่
แม่ค่ะ
คือพี่ใส่อาจารย์เจ้า สคริปต์
คือสิว่าพ่อใหญ่
เดี๋ยวเด้อ ล่องมวลฟังไฟดึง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 กันบอ เป็นอย่างคือได้เอาจุนนี้มาผู้เดียวหมายความว่า เปิดตัวจุนนี้ผู้เดียวตี
เบนพิซซ่าเขาไปส่งแล้วอยู่กับกีตาร์ไปเอาให้หน่อย
ไม่เปิดตัวหน่อยหมายถึงน้องๆแหมน้องๆแนะนำแบบว่ามีพี่มา
ใช่บอกว่าของยูริกับของบอสก็แบ่งยูริแบ่งบอสแล้วถ้ามันเหลือจะเอาไป
อ๋อโอเค คือแบบเพลงสากคือบอก
ให้เพิ่น
เรื่องเดินมาโหลด
พอแบบคนทรงมันทรงหรือว่าเป็นลูกกีตาร์แบบนี้มันโทรหา
มันมั่นเนี่ยบอกเปิดตัวมันมั่นเนี่ยบอก กสิมันจะตรวจสารมันจะตรวจสารบอกมันจะตรวจเพลงเปลี่ยนความตั้งใจกันบอก
แม่มันจะมาเปลี่ยนมาอันนี้ไงเพราะว่าไอ้เปลี่ยนคนนอกใจมันสิมาด้วยกับเพลงบ่เนี่ยเปลี่ยนคนนอกใจสิไปแก้บนมื้อนี้ว่าสิลองซาว
แก้บนซะเอาเพลงใหม่ซะมันทันสมัยซะ อีหลีขอลอง
แล้วว่าสิลองซาวเบิ่งพร้อมมื้อนี้
บอลองกับไดยูโดะเมื่ออาชีพอยู่แท่มปูแบนน่ะนะ
อีกแล้ว
เขาระดับปรมาจารย์ เขาเคลียร์เขาก็ม้วนเคลียร์คืนแล้วก็ม้วนแล้วล่ะเอาออกซะเปรียบเข้ามาจะเป็นแก้บนซะ
เอาอีกจะให้เขาเนาะ
ให้น้องเบนไปรับให้ออก
ถ้าว่าอ่านคู่จูนนี่คำมาซีเลือดนี่ต้องเป็นละต้องเป็นยังหาวๆด้วยออกมาด้วย
เดี๋ยวเบนจะ
คันเป็นธาตุอาสมัยมันจะเป็นจืดๆมันจะเป็นจืดเลยว่าเพลงมันเหนื่อยกว่าเพลงที่ลองมาเลยพวกสาวสมัยค่อยฮักมันมีแต่เพลงแบบเลิศๆมาแล้วเนี่ยลองดู
ถ้าอ้ายซะสิมามันเป็นเพลงเกินหมอลำได้ล่ะ
เนียน สิมาเปิดตัวอันอีกรอบนึงกับแปลกๆก็ลองเบิ้งเอาลองดู
เพราะว่าแต่ว่าใจแกออกก็คือน้อง ออกมาแล้วก็พอน้องมันร้องจบน้องก็จะมีพี่สาวมากับน้องก็เข้าเพลงซ้ายซะสิมาแล้วก็
เออ อืม
สวัสดีแนะนำกันนิดๆหน่อยๆกับพวกเขารันเมเล่ของเพลงผู้หญิงเลย
เอาลองดูลองดูลองดูอาจารย์
นะครับ
โอเค อ่านเพลงของในกาแฟอะไรได้สุเพลงกันเนาะส่งให้นะ
เดี๋ยวเขาส่งมาเพลงเดียวนึงไง
เอากระส่งให้อยู่เดียวเอ็นตี สุราสหายโอ้ย สหายชมรมอย่าบอกผัวนะ นี่เพลงหมอลำไหนบอก อย่าบ่เห็นถั่ว
เพลงหมอลำ
บ่าย 3:40ส่งให้หน่อยเห็นไหม
บ่าย 3:40เฟซบอก
เฟซจ้า
มันบ่มีแต่บอส
บอกมีจังใดเบื้องดีๆขึ้นไปก็คำว่าบอสครับนั่นเห็นบ่
บ่มีของผมมีแต่ว่าครับนอกนั้นหมอลำโอ้นี่นี่มาแล้ว
อย่ามาแล้วถั่ว ส่งไปจะมาโบแล้วจ้า เพลงตลาดดอกได้ไหม
น่าจะได้อยู่หรอกเป็นหมอลำทั่วไป
เปิดใจสหายชมรมอย่าบอกผัว
เดี๋ยวส่งให้ทีมงาน
ไงส่งให้เขาเนิ่นๆหน่อยเขาจะได้ทวนไว้เผื่อเขาไม่ได้แม่นอะไรเงี้ย
ครับครับ
FC เมียนมาอาจารย์ตูนขอเพลงไปเรื่อยๆหน่อยจ้าของหาวหน่อยจ้าเขาบอกในสดอยู่นี่ครับเปิดลำโพงได้นี่ เปิดลำโพงได้นี่ หลักฐาน
ฟังอีกแล้ว
เห็นบ่นี่เห็นใครบ่นี่
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
นี่เขาเบิ่งหาหมื่นเลยครับว่าอาจารย์ตูนขอเพลงหาวหน่อยวะ <laughs> ขึ้นเดืออาจารย์ตุลนะทุกคนไม่เกี่ยวกับผู้บ้านฟินแลนด์เด้ออะไรที่มันอ่อมๆก็ไม่เกี่ยวนะ
โทษเนาะ
เกี่ยวกับอาจารย์ตุลผู้เรียนดนตรีนะ โอเคอาจารย์เอาแบบนี้แหละ
ครับผมครับครับ
ช่วงเนทก็เป็นช่วง หลังจากเพลงนั้น
บอส
ผัวมือสองจบเนาะ
ให้ เบนซ์ส่งเข้าด้อมแก้วเด้อ
ได้ครับต่อจากบอส
แม่นฉันกำลังคิดว่าหรือแม่เดี๋ยวเราเอาขึ้นก่อนฉันเพราะฉันกลัวฉันไม่ทัน ฉันต่อตอนรับฉันอยู่กรุงเทพได้นี่
บอสใส่
ฉันไปท่านในเหตุงานเร็วฉันต่อไปเสือเจียนี่ก่อน
สลับก็สั่น
สลับต้องเป็นชั้นต่อแม่ดอกลากด้วยมือนี่เพราะว่า ย่าน บอสย่าน
ก็เดี๋ยวจะเป็นแม่ดอกรักแล้วก็บอสแล้วก็เนสกาแฟเนาะ
yes
พี่เบนซ์รับให้แล้วจ้า
โอเคครับ
ไงดึกแค่ไหนเขาเราอยู่แล้วเขาเราดูพระเอกเกาหลีอยู่แล้ว โอเคอาจารย์ตูนประมาณนี้จ้าสลับให้หน่อยเด้อ
โอเคครับ ครับผมครับ
ค่อยเอาให้นางก็ได้ลูก
เมียเสียงโม่เดี๋ยวคนเดียวคือพันมา เราได้6:30นะ
เราต้องไปก่อนไหมถ้างั้น
นั่นน่ะสิ
ไปเลยก็ได้ไม่งั้น
แม่โทรหาว่าอยู่ไหนว่าเราได้6:30นะ
เราไม่ทันเพราะรถติด
ถ้าเกิดเราตกคิวนี้ ไม่ได้ขึ้นนะบอกไว้ก่อน
ไม่ขึ้นก็ไม่ได้เจอ
เงินกับอะไรดี
เราไปก่อนก็ได้ให้เดี๋ยวอยู่นี่เท่านั้น ครึ่งชั่วโมงได้ถึงนะครับ ไป เที่ยวถึงไหนแล้ว
ทันไหมเพราะว่ามันตอน6:30รีบไปนู่นเลย
อยู่บนทางด่วนดูแบบไหวว่ามันประมาณกี่นาที เพราะมันเป็นเวลามันฟิกเวลาอะไรไงบอสกลัวแกไม่แกตกไหล
ถึงกี่โมง
ไอ้เดี๋ยวบอกว่าอยู่บนโทเวย์แล้ว
ลองกด
ลองกดแมปดูซิว่ามันอีกกี่นาที
อันนี้ไปครึ่งชั่วโมง
หรือไม่หรือจะไปเจอที่นู่นเลยไหมเพราะว่ากลัวมันตกคิว
หรือไม่หรือให้น้องรอนี่ก็ได้ไหมล่ะถ้างั้น
ชุดเด
อ๋อ
รอชุด
ไปเจอกันที่นู่นเลย
นี่หรือเอาอันนี้หลังฮัลโหลเดี๋ยวมาประมาณกี่นาที อีก28 นาที
ไม่ทันไม่ทันไปเจอกันนู่นเลย
ถ้างั้นแม่มองมานี่แล้วให้เดี๋ยวรอนี่ก็ได้มันทางผ่านอยู่แล้วถ้างั้นเดี๋ยวรออยู่นี่ก็ได้ถ้างั้น
แต่ชุดล่ะ
ชุดหลังแม่เอาไปด้วยเถอะ
ชุดเดี๋ยวหาชุดหลังรถก็ได้ค่ะบอส
แม้แต่ชุดมันซ้ำนะ ฉันไม่เห็นเข้าอะไรทำในวันนี้มันเป็นงานใหญ่
แม่งั้นไปเผื่ออยู่นู่นเลย
เอาชุดเหลี่ยมๆกันแต่นี่เด้
ให้แกตามไปครึ่งชั่วโมงก็น่าจะอันนี้พอดีไป
ถ้าแกตามไปทำ
ใช่
ถ้าไม่ทันเราก็ออกเราไปว่า
แต่ว่าอยู่บนทางด่วนแล้วไง
เออ
แมนยูไปเข้ามา
ลงนี่ก็ไปต่อ
กับมานี่ล่ะแต่ว่าเขาแบบว่าเขากับใส่ของเขาแล้วก็ขาท่านมันคือตามไปเลยสินะ
โอเค
ฉันไม่อยากใส่ชุดที่เป็นซ้ำ เดี๋ยวจะเป็นไข้ <laughs> ศูนย์เอาตะกร้าไปเนี่ยลูก
มาถึงนี้ก็จะ6 โมงพอดีอ่ะแล้วก็ไม่ทันฉะนั้นเราต้องไปเลย
แมนประท่าน
ตอนนี้
เดี๋ยวตามไปหน่อยเด้อ
ไม่ใช่หรอกมีนายคุณงานกับคอต่อเพราะว่าเราไลฟ์เสร็จเราจะได้
เดี๋ยวแมง
ไปไง
นัตตี้ ลูก อยู่ใส่หลัก ของคือรถจ้า
อยู่ไหน
นัตตี้อยู่ใส่
แล้วที่อยู่รถ
เอาไม่ใช่หรอกเถอะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านพี่เจนนี่นะครับ เจอกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ของ